الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักยิ่งครับ ก็กลับมาศึกษาประวัติศาสตร์อัลกุดส์กันอีกครั้งหนึ่งเป็นตอนที่ 47 เราก็ได้เรียนรู้มาแล้วในครั้งก่อนในตอนที่ 46 ว่า บัยตุลมักดิสกิตอะตุนมินันญันนะมัสยิดอักซอและก็บัยตุลมักดิส นั้นเป็นส่วนหนึ่งแห่งสวนสวรรค์และคุณงามความดีก็ได้พรรณนาไว้ในนั้นแล้วท่านผู้ใดที่ไม่ได้รับชมในครั้งที่แล้ว ก็ไปดูใน YouTube ได้นะครับจากนั้นเราก็จะมาเรียนรู้ประวัติของมัสยิดอักซออีกว่าระหว่างมัสยิดอักซอกับมัสยิดฮารอมนั้น สร้างกันมาก่อนหน้าหลังอย่างไรและ ในแต่ละมัสยิดนั้นสร้างห่างกันในระยะเวลาเท่าไหร่ รูวีอันลซีอัสซัสมัสยิดอักซอฮุวะยะกูบบินอิสฮากอะลัยฮิมัสสลามบะดบินาอิบรอฮีมอัลกะบะห์ ซึ่งมีในหะดีษซอฮีห์ ที่ได้จำนวนไม่น้อยที่ได้รายงานว่า ผู้ที่สร้างมัสยิดอัลอักซอนั้นก็คือไซดินายะกูบบินอิสฮาก ก็คือท่านนบียะกูบบุตรของท่านนบีอิสฮากท่านนบีอิสฮากนั้นก็เป็นบุตรของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ดังนั้นไซดินายะกูบอะลัยฮิสสลามเป็นผู้สร้าง และอีกชื่อหนึ่งอีกฉายานามหนึ่งของท่านนบียะกูบก็คืออิสราเอล โดยท่านนบียะกูบนั้น ซึ่งเป็นหลานของท่านนบีอิบรอฮีมนั้น สร้างมัสยิดอัลอักซอนั้นหลังจากที่ท่านนบีอิบรอฮีม สร้างกะบะห์ขึ้นมา จริงๆแล้วกะบะห์ก็มีมาตั้งแต่สร้างโลกแต่ว่าไซดินาอิบรอฮีมนั้นเป็นผู้ที่ได้ยก คานยกฐานของกะบะห์ขึ้นมาใหม่หลังจากที่พังทลายไปในตอนน้ำท่วมโลก วะกอด กอมาสุไลมานอะลัยฮิสสลามบิตัจดีด และต่อจากนั้นมาท่านนบี สุไลมานอะลัยฮิสสลามก็ได้มา ขยายมัสยิดนี้ขึ้นใหม่ แน่นอนว่าในสมัยท่านนบียะกูบ ก็จะเป็นมีขนาดเล็กเนื่องจากว่าท่านนบียะกูบนั้นเข้ามาสู่แผ่นดิน ปาเลสไตน์ในฐานะ ครอบครัวนะครับ มาตั้งแต่ ครอบครัวของพ่อของท่านคือไซยิดนาอิสฮาก ดังนั้นว่าอาคารมัสยิดก็เป็นหลังเล็กๆสำหรับคนในครอบครัวที่จะใช้ละหมาด และบางทีก็อาจที่จะเป็นอาคารอย่างง่ายๆ หลังจากที่แต่เบื้องต้นนั้นเป็นกระโจม วัลลอฮุอาลัม ว่าบานีมัสยิดอักซอดาวุดอะลัยฮิสสลามวะอิบนุฮูสุไลมานอะลัยฮิสสลาม วะบัยนะฮุมามุดดะตันตะวีละตันตะซีดูอะลาอัลอารบะอีนหลังจากนั้นก็ท่านนบียะกูบสร้างขึ้นมา แล้วก็สืบ พงพันธุ์มาอีก หลายชั่วอายุคนจนมาถึงท่านนบีดาวูด และก็ท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามเพราะฉะนั้นหลังจากระหว่างมัสยิดอัลอักซอกับมัสยิด ฮารอมหรือว่าบัยตุลลอฮ์นั้น ระยะเวลาในการก่อสร้างห่างกัน40ปีก็เข้าใจได้เลยเพราะว่า อาคารกะบะห์นั้น บูรณะและซ่อมแซมขึ้นมาโดย ซัยยิดินาอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม แล้วก็บุตรคนที่สองของซัยยิดินาอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามก็คือซัยยิดินาอิสฮากหรือว่าไอแซค บุตรของอับราฮัมคนที่สองก็คือ ไอแซค และบุตรของไอแซคก็คือซัยยิดินายากูบหรือว่ายาโค บจากหลานไปถึงปู่ ห่างกัน ช่วงเวลาการก่อสร้างห่างกัน10ปี40ปีก็เข้าใจได้ไม่ใช่ช่วงอายุห่างกันนะ เพราะว่าปู่กับหลานสามารถเจอกันได้ แต่ว่าช่วงเวลาที่หลานสร้างมัสยิดอักซอนั้น ห่างจากตอนที่ปู่สร้าง บัยตุลลอฮ์นั้น40ปี ซุกิรัตฟีอัลหะดีษอันมรวาฟีอัศศอฮีฮัยน์อันอบีซัรรรฎิยัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาอันฮุ กาละซะอัลตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันอัวลิมัสยิดินวูดิอะอะลัลอารฎิหะดีษของท่านอบูซัรได้กล่าวว่าฉันได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอะไรเป็นมัสยิดหลังแรกที่สร้างขึ้นมาบนผืนแผ่นดินนี้ ก็ละอันมัสยิดิลฮารอม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่ามัสยิดฮารอมเป็นมัสยิดหลังแรกกุลตุซุมมะอัยยุ นั้นฉันก็ถามท่านต่อว่าแล้วหลังจากมัสยิดฮารอมล่ะมัสยิดอะไรครับ ก็ละอัลมัสยิดิลอักซอ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่านั่นก็คือมัสยิดอัลอักซอ กุลตุวะกัมบัยนะฮุมาฉันก็ถามว่าแล้ว มัสยิดอักซอกับการสร้างมัสยิดอักซอกับการสร้าง บัยตุลลอฮ์มัสยิดฮารอมนั้นห่างกันกี่ปี ก็ละอัรบะอูนท่านนบีก็ตอบว่า40ซุมมะอัลอารละกะมัสยิดุนแต่นั้นท่านนบีก็กล่าวเสริมว่า เจ้าถามทำไมหรือ ในเมื่อแผ่นดินทั้งหมดนั้นเป็นมัสยิดที่เจ้าสามารถที่จะสุญูดได้ แผ่นดินทั้งหมดนั้นเป็นมัสยิดที่เจ้าสามารถที่จะละหมาดได้ฟะฮัยซุมาอัดรักตะ อัสศอลาตุ และเจ้าไปเจอ ว่าจะได้เวลาละหมาด ตรงส่วนไหนของพื้นแผ่นดิน ฟะศ็อลลิฟีฮิ ฟะอินนัลอัลฟัฎลุฟีฮิก็ เดินทางไปจังหวัดอะไรเดินทางไปตำบลอะไรเดินทางไปประเทศอะไรเข้าเวลาละหมาดก็ละหมาดที่แผ่นดินนั้นได้เลยเพราะว่ายังไงก็ตามก็มี คุณงามความดีและมีผลบุญและความประเสริฐอยู่แล้ว จากนั้นประเด็นต่อมาที่เราจะได้เห็นก็คือและมัสยิดอัล อักซอนี้เองก็เป็นพื้นที่ที่ปลายทางแห่งการอิสรอของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะมุนตะฮะริฮละตุนอิสรอ วะบิดายะตุริฮละตุนมิอาราจ และตรงมัสยิดอัลอักซอนี้ ก็วันเวลาก็ผ่านจากนบีตั้งเท่าไหร่มาตั้งแต่นบีอิสฮากนบียะคูบนบียูซุฟ แล้วก็ ผ่านวันเวลาไปอยู่ที่ในอียิปต์ แล้วก็กลับมาอยู่ในแผ่นดินปาเลสไตน์ในสมัย ที่ไซดินามูซาอะลัยฮิสสลามนำมาแต่ท่านนบีมูซาก็ไม่ได้เข้าในแผ่นดินปาเลสไตน์แล้วก็แต่งตั้งท่านนบีฮารูนให้ดูแลต่อและท่านนบีฮารูนก็แต่งตั้ง ซาอูลต่อ และจากนั้นมาก็สืบพงพันธ์นบีมาจนทั้งถึงท่านนบีดาวุดอะลัยฮิสสลาม นี่ก็ถึงท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลาม และจากนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามก็สืบพงพันธ์มา จนกระทั่งบ้านแตกสลายขาด ไปเป็นทาสในอัสซีเรียและไปเป็นทาสในบาบิโลน แล้วก็ ไซรัสมหาราช ปล่อยกลับมาจากบาบิโลนก็โซซัสโซเซ กลับมาที่กรุงเยรูซาเล็ม แล้วก็สร้างบ้านสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ จนถึงยุคสมัยของกษัตริย์เฮโรด ก็เป็นช่วงเวลาที่จักรพรรดิโรมัน ได้พิชิตแผ่นดินนี้และก็ทำให้แผ่นดินปาเลสไตน์ตกอยู่ภายใต้การปกครองของโรมัน ไปสักประมาณ40ปีไซดินา อีซาอิบนุมารยัม อะลัยฮิวะอะลานบีนะอัสสลามท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามก็ประสูติ และจากท่านนบีอีซาไปได้ราวเกือบ500กว่าปีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ประสูติ และเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ รับ นุบูวัตการเป็นนบีและรับวะฮีมา และเทศนาอยู่ในมักกะฮ์วันหนึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาก็นำท่านมา สู่กรุงเยรูซาเล็ม ในการเดินทางอิสรอในยามค่ำคืนดังนั้น ก็เป็นปลายทางแห่งการเดินทางอิสรอในยามค่ำคืนและก็เป็นต้นทาง จากกรุงเยรูซาเล็มนี้จากมัสยิดอักซอนี้ขึ้นมิอรอจขึ้นไปยังฟากฟ้าเพื่อจะรับฮุกกลมของการละหมาด ฟารออามินอายาติฮิมินอายาติร็อบบิฮิอันกุบรอ และตรงมัสยิดอักซอนี้เองท่านจึงได้พบสัญญาณของอัลเลาะห์ตะอาลาที่ยิ่งใหญ่มากมายไม่ว่าจะได้พบนบีทั้งหลายที่เคยเทศนาอยู่ในบริเวณกรุงเยรูซาเล็ม แล้วก็ได้ขึ้นไปสู่ฟากฟ้าได้เห็นนบีแต่ละท่านแต่ละท่านอยู่ในแต่ละชั้นฟ้าชั้นฟ้าวะลัมมาอาดะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มินฮาซิฮิอัรริฮละอัลมุบาเราะกะฮ์ วะคบะรกอมะฮู กานะมินฮุมมันซอดะกะวะมินฮุมมันกะซิบะ หลังจากท่านเดินทางกลับมา คือกลับจากกรุงเยรูซาเล็มไปยังมักกะฮ์ ท่านก็ได้บอกผู้คนในเมืองมักกะฮ์ ถึงว่าเมื่อคืนนี้ท่านได้เดินทางไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และก็ ทันทีที่คนในเมืองมักกะฮ์ได้ฟังเรื่องราวนี้ คนจำนวนหนึ่งก็ศรัทธาต่อท่าน และคนจำนวนมากก็พากันปฏิเสธท่านและก็พากันเย้ยหยัน เพราะเป็นไปไม่ได้ที่ในสมัยที่ยังไม่มีเครื่องบินหรือรถไฟความเร็วสูง ที่บุคคลจะเดินทางจาก มักกะฮ์ไปยัง กรุงเยรูซาเล็มระยะทางเป็นพันกิโลอย่างนั้นได้ فذهب بعضهم إلى أبي بكر الصديق رضي الله تبارك وتعالى عنه وخبروه คนจำนวนหนึ่งก็ที่ เชื่อแต่ว่า อยากจะรับความมั่นใจ หรือกำลังจะเชื่อและต้องการที่จะรับการยืนยัน ก็พากันไปพบ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองมักกะฮ์ก็คือไซยิดนาอบีบักรอัสซิดดีกแล้วก็เล่าให้ท่านอบูบักรอัสซิดดีกฟัง فما كان جوابه إلا أن قال لهم والله لئن كان قال لقد صدق ท่านไซยิดนาอบูบักรก็บอกว่าวัลลอฮิ พวกท่านคลางแคลงใจหรือยังไง พวกท่านไม่เชื่อหรืออย่างไร หากไซยิดนามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหากไซยิดนารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดสิ่งใด สิ่งนั้นเป็นสัจจริงเสมอ และตรงนี้เองที่ท่านไซยิดนาอบูบักรซิดดีกจึงได้รับฉายานามว่าอัสซิดดีก คือผู้ที่ยืนยัน ถึงความเป็นสัจจะและความ แท้จริง ความสัตย์จริงของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่เองเราจึงได้กล่าวว่ารอฎิยัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาอันฮุม นี่เองที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงริดอทรงพอพระทัย ต่อบรรดาซอฮาบะห์ต่อบรรดาผู้ที่ได้เกิดได้ร่วมสมัย ได้รับการขัดเกลา ได้รับการซักฟอกจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรดาซอฮาบะห์เหล่านี้จึงเป็นผลงาน แห่งความสำเร็จของท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็รู้ ตัศดะกะฮูอะลาซาลิกพวกเขาจึงพากันกล่าวว่าโอ้นี่ฮะ ไซดาอบูบักรก็ยืนยันอยู่แล้วว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในสิ่งที่เป็นความสัตย์จริง นั้นวันนี้เราก็มาสู่จุดบริบูรณ์ของประวัติศาสตร์ กรุงเยรูซาเล็ม ประวัติศาสตร์แห่งอัลกุดส์ ได้เห็นถึงความจำเริญได้เห็นถึงความสำคัญ และสิ่งเหล่านี้ผูกพันไม่เฉพาะกับบรรดา อัมบิยาอิวะรุซุลลิบานีอิสราเอลบรรดานบีทั้งหลายในบรรดาวงวานอิสราเอลแต่เป็นเครื่องพิสูจน์ สัจธรรม และความเป็นนบี ท่านสุดท้ายของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยได้ยึดโยง ว่าการเป็นนบีนั้น ได้ผูกโยงระหว่างมักกะห์ กับมัสยิดอักซอ ในอิสราและในการมิรอจในครั้งนี้และในการละหมาดของมุสลิมนั้น ได้รับฮุกกลมนี้และคำบัญชานี้มาจากบนสวงสวรรค์ และได้รับที่ไหนได้รับหน้าที่กรุงเยรูซาเล็มนี้ ขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงปกป้องเราทั้งหลายจากบรรดาผู้ไม่ปรารถนาดีและผู้เป็นอริต่อธรรมะ และขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงคุ้มครองมัสยิดอักซอ และคุ้มครองแผ่นดินแห่งอิสรานี้แห่งการอิสรานี้และขอพระองค์ทรงให้แผ่นดินนี้กลับคืนสู่อ้อมอกของบรรดาผู้มีศรัทธา โดยทั่วหน้ากัน อินชาอัลลอฮุตะบารักวะตะอาลา วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
الله أكبر لا إله إلا الله.